ใครกดกิ่ง
ผมมาขอโอนเงินครับ เขาบอกไม่มีบัญชีธนาคารก็โอนได้ ให้โอนกับเขา
ไม่ใช่เขานี่ ต้อง COUNTER SERVICE น้องจ๊ะ โอนเงินให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ
ทำรายการเรียบร้อยค่ะ กับบริการโอนปุ๊บ รับปั๊บ โอนทั่วไทย โอนไว ไม่ต้องใช้บัญชีธนาคาร สะดวกใกล้บ้าน 24 ชั่วโมง
အမမြန်မာပြည်ကိုငွေပို့ချင်လို့ဘယ်လိုမျိုးပို့ရမလဲ။
อ้าว จะโอนเงินเหมือนกันใช่ไหม แต่ไม่มีบัญชีธนาคาร น้องจ๊ะ ต่างชาติก็โอนเงินได้ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ แค่ใช้พาสปอร์ตหรือบัตรชมพูค่ะ
ท่านเขาฟังภาษาต่างชาติได้ด้วย
ลูกครึ่งก็เงี้ยโอ้
ได้รับเงินแล้วเพื่อน
โอนปุ๊บรับปั๊บเลยนะ
Counter service.